ที่เลยหน้าอำเภอแค่นั้นแหละขึ้นไปกว่านั้นก็ลำบากแล้ว
ก็ดูคราวนี้ว่ามันงอมไง
ใช่
อย่างถ้าไปทั้งคืนเนี่ยหาสู้ไหว
ใช่
ปีแล้วเนี่ยโอ้โหเฮียกลับมาเนี่ย
แต่ผมกะนั่นแหละกะว่า
ว่าเดี๋ยวหาที่นอนแถวๆนั้นแหละไอ้โรงแรมใกล้ๆอ่ะ
ใช่เปิดห้องเปิดโรงแรมแถวนั้นมีอยู่ที่พัก
เช้าขึ้นเนี่ยประมาณตีสี่
อ่าเมย์เนี่ยเร็วบอกเขาดิเมย์เครื่องแบบไหนสเปค
เรือขายด้วยเอ้ย
ขายเรือลำนั้นด้วยเหรอ
เอ๊ะ อืม ขับเสา เนี่ยมีสั่งไอ้นี่จากนอกไง
ข้ามหลวงพ่อ
อืม ก็สั่งมาจากอะไร สั่งมาจากนอกอ่ะ
จะขายเท่าไหร่ครับคันนี้
นะ
ขายเท่าไหร่ครับ
อันไหน
เนี่ยเดี๋ยวบอกว่าจะปล่อย
เรือเนี่ยเหรอ
ครับ
เรือหมื่นห้าเครื่องสี่หมื่น
เรือหมื่นห้านะครับเครื่องสี่หมื่นสนใจทักมาได้นะครับ
รถสั่งสั่งไปแล้วเรือยี่สิบห้า
นี่ครับเจ้าของเรือครับนี่รักเรือมากเลยครับนี่
ดูเนี่ยแรง คนเห็นว่าเกิดได้แล้ว พอเตรียมเปแล้วมันออกเรือ
อุปกรณ์ทำเรือครับนี่เพียบเลยครับ
หนักนะพูดถึงอะ
ไว้แข่งวัดหลวงพ่อโตนะครับ
เจอยกไปกี่เที่ยวเที่ยวเลย
ถ้าถามว่าอยากเล่นอ่ะแต่พอเห็น
ทำงาน
มองว่านั่งมองเครื่องแล้ว
ไม่ราคามันก็สูงไง
แล้วอย่างผมตัวนี้ผมก็ไม่ทำแล้วตอนแรกจะเสียอายุให้ขยะบอกไม่ขยะแล้วนะเอาแค่นี้แหละถ้ามันเพราะวันนั้นวิ่งดูมันคล่องแล้วมันคล่องก็พอแล้ว
อย่าอย่าอย่าไปแย่เลยนะวันนั้นไอ้
นี่ครับ
มันเห็นวิ่งแล้วก็ใช้ได้แล้ว
ใช่ก็ว่ามัน
ทำที่เก็บไว้อย่างดีนะครับนี่ครับ นี่สนใจก็มีขายนะครับเรือ
ฟังแล้วนักเรียนฟังเอง
รีบเดินเข้าหา
บรรยากาศดีมากนะครับ
ไม่ไม่ให้คนฟังรู้ ไม่ดีว่ะ
เครื่องครับเครื่อง
ฮะ ตัวนี้ไม่มีแอคเลย
ใช่
กำลังเก็บครับไว้ลง
โอ้ยยังไม่ได้ขาย
งานหลวงพ่อโตครับ
ใช่เดี๋ยวลืมเอานะ
ขายให้
เดี๋ยวลืมเอาไปวิ่ง
อืมไม่ได้ขาย
แล้วพังงานสั้นแค่นี้เหรอ
อืม ตีมันทำให้
ไม่แล้วมันหนุนเข่าพอดีอะนะขับพอดีไหม
ใบมันดูด
เหรอ
อืม ตัวนี้ทำตั้งสี่หมื่น เฉพาะทำ
ขายไปขายไปเหมือนได้ค่าทำคืนนะนะ
ซื้อเครื่องไอ้อุ้ยซื้อมาหมื่น รวมสองหมื่นนะเครื่อง
ใช่
เฉพาะเครื่องแล้วทำทำไปอีกอะ ทำอีกสี่หมื่น ตัวนี้แม่งแรงโอ้ ดูให้ไต่เรือใหญ่
เออเนี่ย แล้วเขายกไปทำที่โรงกลึงเลยเหรอพี่เครื่อง
ก็ถอดไปครับ
อ๋อ อ่ะแล้วตัวเครื่องอ่ะ
เครื่องอยู่นู่น ถอดชุดวาล์วไปทำมา
ว้าวโคตรเลย หน้ายังดังฟัง เช็ดก็ได้ แต่มันไปจอดกับเรา
ก็ไหวเดี๋ยวไอ้เพชรเมา
เอ้ยแต่ไอ้หานี่เมาอยู่
ใช่
เอาเด็กพวกนั้นดีกว่า
ไม่ไหว
ไม่เดี๋ยวไอ้นี่แหละเดี๋ยวเพื่อนผมก็มาจากคลองด่านไอ้เต้อะ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้จ่าจ้างเด็กไปดีกว่า
เดี๋ยวให้จ่าเขาเอาเด็ก
ก็พวก ใช่ไม่พวกเพื่อนผมมีมาหลายคนในพวกนั้นแหละมันเมาอยู่แล้วแต่ว่ามันมันทำงานมันสู้
เราต้องยกท้ายขึ้นไว้หน่อยอะ
นะ
ลากขึ้นมาหน่อย
ไม่งั้นก็หาโฟมไงพี่โฟมใส่ท้ายได้ป่ะพี่เพชรเลยบอกพี่เข้า
ก็เรือเราเบา
กูหาที่นอนก่อนนะ
กลับเข้ามาดีกว่า
แต่เรือต้องไปจอดก่อนไม่งั้นมันไม่มีที่
ใช่ ใช่ เพราะว่าเรือตอนแรกผมจะฝากไอ้เจผมก็คุยกับเจแล้วเจบอกเจฝากดูน้ำด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวรอเครื่องเย็นผมก็จะห่อเครื่องเลย
เรียกไอ้ เออต้องห่อไว้
บรรยากาศครับ ทำเรือ
เพราะไงกูว่าฝนแม่งตกแน่
ตกอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะตกเยอะตก
ไม่ได้
ขาดเหล้าเลย
ไอ้แดงอ่ะ
นี่ใครสนใจฮะติดต่อเลยครับ
ปีหน้ายังไม่เคยจัดเต็มอ่ะ ปีนี้
แต่เมื่อวานเห็นพี่วิ่งขับสองสูบเนี่ยพี่วันอาทิตย์อ่ะใช่ปะ
ไม่รู้นะ
เห็นเขาขับโรแท็กสองสูบไป
เออเออเนี่ยมาวันนี้ห้าสองสี่ไป
ใช่ก็ว่าอยู่เห็นเจ็ตตัวเดียวตัวเขียวตัวนึง
ชัดเลย